สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร วันนี้เราจะคุยกันถึงประเด็นการอ่อนค่าของค่าเงินเยนค่ะ ว่ามีสาเหตุมาจากอะไรและมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ เมื่อเข้าปี 2022 ค่าเงินเยนมีการอ่อนค่าอย่างรวดเร็วนะคะ ตั้งแต่ 115 เยนต่อดอลลาร์มาเป็น 125 เยนต่อดอลลาร์ นับเป็น 8% ค่ะ และเมื่อเทียบกับค่าเงินบาทก็อ่อนค่าลงมาแล้วประมาณ 7.5% นะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากการใช้นโยบายตึงตัวของธนาคารกลางสหรัฐ เพื่อแก้ปัญหาอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงนะคะ ในขณะเดียวกันธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ ก็ต้องการควบคุม yield curve นะคะ หรือการทำ yield curve control ซึ่งเป็นนโยบายการเงินผ่อนคลายที่ต้องการลดต้นทุนทางการเงินของภาคธุรกิจเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ก่อนที่จะไปดูถึงสาเหตุเรามารู้จัก yield curve กันก่อนนะคะ yield curve คือเส้นที่แสดงผลตอบแทนทางการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีอายุต่างกันนะคะ โดยธรรมชาติแล้วการกู้ยืมระยะยาวจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการกู้ยืมระยะสั้น ฉะนั้นเส้น yield curve ในสภาวะปกติจะเป็นการโค้งชันจากซ้ายไปขวาค่ะ ใครอยากศึกษารายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมก็สามารถดูคลิปของน้องไอซ์ได้นะคะ เธอได้ทำไว้ในเรื่องของ 210 Space ค่ะ มีการอธิบายถึง yield curve อยู่ในนั้นด้วยค่ะ นับตั้งแต่ปี 2016 นะคะ ทาง BOJ หรือธนาคารกลางญี่ปุ่นได้มีการแทรกแซงตลาดตราสารหนี้นะคะ โดยการทำ yield curve control โดยควบคุมอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 10 ปีไว้อยู่ในกรอบระหว่างลบ 0.25% ถึง 0.25% ค่ะ โดยปกติแล้วการกู้ยืมหนี้ระยะยาวจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการกู้ยืมหนี้ระยะสั้นนะคะ และในเมื่อ BOJ ควบคุมการกู้ยืมหนี้ระยะยาวไว้ที่ 0.25% นั่นหมายความว่าการกู้ยืมหนี้ระยะสั้นดอกเบี้ยก็จะถูกกว่านั้นนะคะ ผลที่ได้ก็คือจะลดต้นทุนทางการเงินทั้งหนี้ระยะยาวและระยะสั้นค่ะ เป็นผลให้ภาคธุรกิจจะได้กู้ยืมเงินที่ BOJ อัดฉีดผ่านมาตรการ QE ออกมาใช้ค่ะ มาดูทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ ในเมื่อเขาทำ QE จนเศรษฐกิจฟื้นตัวเงินเฟ้อเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เฟดก็เริ่มดำเนินนโยบายการเงินตึงตัวนะคะ โดยการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ย และวางแผนที่จะทำ QE เพื่อลดสภาพคล่องออกจากตลาด ส่งผลให้เม็ดเงินทั่วโลกไหลกลับไปยังสหรัฐ และกดดันให้อัตราบอนด์ยิลด์ของญี่ปุ่นปรับตัวสูงขึ้นค่ะทาง BOJ เองก็รู้สึกว่าเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นยังไม่ได้ฟื้นตัวอยู่ในระดับที่ดีมากนักนะคะ จึงยังดำเนินมาตรการ yield curve control ค่ะ สิ่งที่เขาทำก็คือ BOJ เดินหน้าซื้อพันธบัตรในปริมาณไม่จำกัดนะคะ เพื่อควบคุมอัตราดอกเบี้ยไม่ให้สูงเกินกว่า 0.25% ค่ะ ในขณะที่สินทรัพย์ในสกุลเงินดอลลาร์มีความน่าสนใจ และเมื่อนักลงทุนรับรู้ถึงมาตรการ yield curve control ที่มีการรับซื้อตราสารหนี้ไม่อั้นนะคะ ก็ยิ่งเป็นสาเหตุให้นักลงทุนสามารถเทขายตราสารหนี้ได้อย่างไม่ต้องคิดมากเลยนะคะ เพราะว่ายังไงราคาขายก็จะไม่แย่ไปกว่า bond yield ที่ 0.25% ค่ะ จากนั้นก็นำเงินที่ได้ออกไปลงทุนนอกประเทศนะคะ ในสินทรัพย์ที่มีความน่าสนใจ ในขณะที่ BOJ ก็ยังไม่สามารถใช้นโยบายตึงตัวเพื่อดึงดูดเม็ดเงินได้ เพราะว่าเศรษฐกิจยังไม่แข็งแรงเท่าสหรัฐค่ะ เรามาดูถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจเมื่อค่าเงินเยนอ่อนค่านะคะ โดยปกติแล้วในอดีต ประเทศญี่ปุ่นจะได้รับประโยชน์จากการอ่อนค่าของค่าเงินเยน เพราะช่วยให้อุตสาหกรรมหลักของประเทศอย่างอุตสาหกรรมยานยนต์เมื่อส่งออกไปทั่วโลกนะคะ มีรายได้มากขึ้นเมื่อเปลี่ยนจากสกุลดอลลาร์เป็นเงินเยน แต่ในปีนี้จะไม่ใช่แบบนั้นแล้วค่ะ เพราะว่ามีปัจจัยของราคาพลังงานและสินค้าโภคภัณฑ์ที่ปรับตัวสูงขึ้น เมื่อเงินเยนอ่อนค่าทำให้ต้นทุนทางการผลิตสูงขึ้น ต้นทุนการนำเข้าสูงขึ้น และค่าครองชีพก็จะสูงขึ้นเช่นกันค่ะ ซึ่งจุดนี้ BOJ ไม่สามารถดำเนินการนโยบายใดได้นะคะ จะมีเพียงรัฐบาลเท่านั้นที่ออกมาตรการช่วยเหลือด้านราคาพลังงาน และสำหรับแนวโน้มของค่าเงินเยนในอนาคตนะคะ ปัจจัยกดดันทางสงครามรัสเซียยูเครนทำให้สินค้าโภคภัณฑ์ยังปรับตัวสูงขึ้นอยู่ค่ะ ประกอบกับเฟดที่ดำเนินนโยบายการเงินตึงตัว ดึงดูดเม็ดเงินเข้าสหรัฐ และขณะเดียวกัน BOJ ก็ยังไม่สามารถทำนโยบายตึงตัวได้เพราะว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นยังไม่ดีเท่าสหรัฐนะคะ ดังนั้นค่าเงินเยนในปี 2022 นี้ก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าต่อไปค่ะ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายของทางเฟดหรือว่า BOJ นะคะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่มี plan จะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ จะบอกว่าตอนนี้ค่าเงินเยนราคาดีมากๆเลยนะคะ อย่างวันที่เพิร์ดอัดคลิปนี้เนาะวันที่ 21 เมษายน อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 0.26 เท่านั้นเองค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้รับความรู้ในคลิปนี้นะคะ มีอะไรก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมค่ะ ก่อนจะจากกันไปขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ว่าทาง Money Hero ของเรามีสมาชิก Facebook กลุ่มปิดด้วยนะคะ โดยสมาชิกจะได้รับการบ้านหุ้นทุกอาทิตย์ค่ะ มีการอัปเดต TFEX ทุกวันพุธ และมีการไลฟ์สดในวันจันทร์และวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นด้วยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ Line @moneyhero ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะๆนะคะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง Money Hero ของเราด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทีมงาน วันนี้เพิร์ลลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย